สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้แล้วครับ มาไหลมองกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไหลมองกับบ่ได้ เก็บปลาตะเพียนหางแดงตัวเดียวครับมาจอดแล้วครับ มาเก็บเหือครับ ไปเบิ่งไอ้ไส้แล้ว พี่ไส้บ่าวด่อนครับเพิ่นกวดปลาขาวน้อยครับ เพิ่นกวดปลาขาวน้อยมาเฮ็ดปลาแดกครับทั้งคุณครับ เดี๋ยวบ่าวดอนสิพาไปเบิ่งน้ำเพิ่นครับ ก่อนสิถาไปมองครับถึงบัตรรอบมองครับ เบิ่งอ้ายเราเอากวดปลาขาวน้อยครับ กวดปลาขาวน้อย โอ้แดดฮ้อนตายวะ เบิ่งเพิ่นกวดปลาขาวน้อย อืมจะเส้น อืม อีกหลายใช่ปะ โอ้ใกล้ครึ่งละกะละมังแล้วตัวนี้ อืม เอ็นเบอร์ได้เนี่ย
เอออะไรวะสิบห้า
สิบห้า
สิบห้า
บาท
เป็นแข็ง
แข็งก็ดีก็มีอยู่วะเอ็น เฮ้ยว่ารุ่นสั้นออกนะ
นี่ นี่นี่แล้ว
โอ้
สั้นเอารถนี่
อืม
มีขายนั่นเบอร์เท่าไหร่สิบเอ็ด ขาดเบิด
อืม
ดึง ถึงหินก็ขาด
พื้นเลยเท่าไหร่นะพื้นหนึ่งเท่าไหร่นี่ ห้าสิบ
เนี่ย เบิดสองพันกว่าบาทนะ
สองสองสองพื้นนะ
สองผืน
พื้นละพัน ปลาล้วนๆ นิดหน่อยก็มี สุดท้ายสิบ่ได้หลายวะนี่
ในอยู่ลุ่ม
ก็ไว้สองอันบ่เนี่ย
ฮะ
อันเดียว
เดียว
บัตรละห้าโล ปลาก็บ่ถือปลามองก็ได้
อืม มันลองมาตัวมันขี้คร้าน
นี่แหละ
อ๋อง่วงหน่อย
เบาเหือลงน้ำสิ ปลาบ่ถือ ห้าสิบตาวะ
อืม ปีกายนี่มันสามสิบตาหนึ่ง ซื้อมานอนๆมานี่ ดึงขาดครึ่ง มากกว่า กว่าถุงปุ๋ย
อืม
ตอนพุด มันตื่น
ว่าอะไรขาดดิ ให้แข็งไว้กัน
แบบนี้
ตอนนี้ใหญ่มีปะ ปลานิดหน่อย <coughs> พูดนะ นิดหน่อย โอ้พูดนะ
<laughs>
โอ้ย
ขาวเลย
อืม บอกขึ้น ไหลมาใส่ตัว โอ้โหเนาะ อืม เฮ้ย บอกเวทไปยังไงเราปากวะ ปากขาเส้นตัวนี้ โอ้โห โอ้โห อืม โอ้มันเพิ่งออกมา แบบนี้ก็มี ตัวนี้ก็มี ปากนี่ก็มี มันต่ำแล้วมันเพิ่งออก เดี๋ยวรุ่นอยู่พี่รุ่นอยู่พี่ หลังซอ อืม อืม บริเฮ็ดป้องหน่อยสมนอบัดนี้ อืม ตีตายยังตาย อืม เอาจันพานจันพานมา อืม กวดปลาหน่อยไปเฮ็ดปลาแดก ไปเฮ็ดปลาแดก
มีสองเส้น
ไปกิน
มีสองเส้นมาเห็นเลยหมานดิ
สอง เส้นขาดปวดอีกมันตัวหน่อย แต่หลายเมื่อเขาปลดเขาก็ได้อีก รอบเดียวคุ้ม ปลาแดกให้หนึ่ง สามเส้นห้างพุ่นบ่
ฮะบ่ได้
อืม สองเส้นครึ่งพอดี
ทำได้หลายก็สองเส้น
อืม ก่อยแล้วสองเส้น ผ่านปลด ป่ามองกับบ่ได้ ไป ป่ามองกับบ่ได้พี่น้อง ป่ามองไรกับไรครับ บ่ค่อยมีคนไปบ่าวดอนไปมารอบนี้แล้วครับเลย ปลา ตะเพียนหางแดงตัวเดียวครับ พอเรามาเมียนเหือสิดอกพี่น้องวังหันน้ำขึ้นวันนี้น้ำลงแล้วครับ น้ำลงแล้วครับนี่ครับวันนี้วันที่หนึ่งครับหนึ่ง พฤษภาคมครับน้ำทางหนองคายลงแล้วครับ หลังจากขึ้นมา สองสามมือครับมื้อนี้ลงอีกละ พอเราสิเก็บเหือครับครับเก็บเหือ เมื่อเฮ็ดม่องให้เขาเจ้าครับ ม่องให้ เอฟ ซี ทั้งจังหวัดตากครับสั่งมาครับ ม่องสั้นเดียวครับสามพื้นครับ มีคนไปดอกพี่น้องอีกล่วงหนึ่งครับครับ เพิ่นคิดว่าสิได้คือบ่าวดอยนี่แหละเพิ่นก็มาครับ มาแล้วก็บ่ได้แล้วก็พากันหนีครับ บ่าวดอนก็จะเก็บเหือก่อนบัดนี้ครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวดอนคนโกด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ